สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันจันทร์ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
ผู้ผลิตและผู้ให้บริการเครื่องชาร์จ EV กลุ่มหนึ่งกำลังผลักดันแผนของเท็กซัสที่จะรวมเทคโนโลยีของเทสลาไว้ในสถานีชาร์จ พรรคคอมมิวนิสต์จีนแต่งตั้งรองผู้ว่าการธนาคารกลางพานกงเซิงเป็นเลขาธิการพรรค ความเคลื่อนไหวที่ Wall Street Journal ระบุว่าจะเป็นการโหมโรงสู่การเป็นผู้ว่าการ วอลล์สตรีทปิดตลาดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเนื่องจากนักลงทุนปิดบัญชีในไตรมาสที่มั่นคง โดยข้อมูลแสดงถึงความคืบหน้าในความพยายามของธนาคารกลางสหรัฐในการควบคุมอัตราเงินเฟ้อ หุ้นหยวนดอลลาร์2รายการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยผลักให้ในรอบการซื้อขายล่าสุดขึ้น 0.1% MACD กำลังส่งสัญญาณขายค่ะ หุ้นออยล์ดอลลาร์2รายการพุ่งสูงขึ้น 1.0% ในรอบการซื้อขายล่าสุด CCI บ่งชี้โอกาสที่ซื้อค่ะ ในรอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าดอลลาร์ร่วง 0.5% เทียบกับวอน สัญญาณซื้อของโมเมนตัมวัดค่าการซื้อขายหรือ RSI สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะ โกสูงขึ้น 0.5% เทียบกับดอลลาร์ในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator ในการเทรดหรือ STO บ่งชี้โอกาสที่ขายค่ะ สถาบันรายงานตัวเลขเศรษฐกิจ PMI ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 14 นาฬิกา ดัชนีการจ้างงานการผลิต ISM ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 14 นาฬิกา ดัชนีการสั่งซื้อของภาคผลิต ISM ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 14 นาฬิกา ดัชนี PMI ภาคการผลิตไคชินของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา 1:45 นาทีดัชนีการจัดซื้อฝ่ายภาคผลิตจีบันแบงก์ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 0:30 นาทีรายงานฐานการเงินญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 23:50 นาที
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับบทวิเคราะห์ทางการเงินในวันจันทร์ของเรา ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันค้าขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน